แจกสูตรคิดค่าไฟแอร์ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ
ตัวอย่างการคำนวณนะคะ แอร์ 24,178 BTU ค่า SEER อยู่ที่ 11.76 ใช้งานวันละ 10 ชั่วโมง นำ 24,178 หาร 11.76 หาร 1,000 เท่ากับ 2.056 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะคะ 2.056 คูณ 10 ชั่วโมง จะเท่ากับ 20.56 กิโลวัตต์ นำ 20.56 คูณ 30 วัน เท่ากับ 616.79 นำ 616.79 คูณ 4.72 เท่ากับ 2,911 บาทต่อเดือน ค่าไฟแอร์ตัวนี้ก็จะตกอยู่ที่ 2,911 บาทต่อเดือนค่ะ
ฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อแอร์นะคะ จะดูแค่ฉลากเบอร์ 5 อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ ต้องดูค่า SEER ด้วย ค่า SEER ยิ่งสูงก็ยิ่งประหยัดนะคะ ล้ำก่อนใครแถมประหยัดไฟใส่ใจสิ่งแวดล้อม Net Zero ที่นี่เริ่มแล้ว แล้วคุณล่ะ?